ท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่าผลการประชุมนะครับรายงานทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในประเทศไทย
ครับ
UPR เมื่อวานนี้ที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะคุณชาญเชาวชัยยานุกิจเนี่ยนะครับได้นำเสนอรายงานและยืนยันว่าไทยมียึดมั่นการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนและประเทศต่างๆก็ชื่นชมพัฒนาการที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นแต่ยังห่วงเรื่องการแสดงความเห็นประชามติรัฐธรรมนูญสิ่งที่ผมอ่านนี้เป็นสิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศออกแถลงการณ์นะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
แต่ทีนี้ฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมก็บอกว่าการที่ต่างชาติเนี่ยนะครับมาแสดงความเห็นในเวที
อืม
UPR ต่างๆเนี่ยนะครับผมเพราะต่างชาติเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเขาไม่ได้มาเห็นก็เลยเป็นห่วงเป็นใยตามธรรมดาหลักการแต่ถ้ามาเมืองไทยตอนนี้จะเห็นว่าสงบสุขหรือไม่อยากถามว่าไทยเนี่ยไปละเมิดสิทธิมนุษยชนใครบ้างศาลทหารก็ดำเนินการตามกฎหมายและทุกประเทศก็ใช้มาตรฐานกฎหมายแบบนี้ไม่มีอะไรไปละเมิดสิทธิมนุษยชนเลยแล้วก็บอกว่าการเรียกไปปรับทัศนคติก็มีเฉพาะผู้เห็นต่างเท่านั้นนะครับผมซึ่งเราจำเป็นต้องอธิบายให้พวกเขาฟังนะครับแล้วก็บอกว่าผมไม่ได้ไปทำอะไรพวกเขาเลยแถมไม่ได้ไปดีดปากพวกเขาสักนิดก็ไม่เคยทำดังนั้นยืนยืนยันตามกฎหมายและก็สุดท้ายข้อเสนอแนะและข้อห่วงใยจากเวที
อืม อืม
UPR นะพลเอกประวิตรก็บอกว่า ตนคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องเอามาทบทวนหรอกในทางตรงกันข้ามต้องทบทวนพวกผู้สื่อข่าวที่ชอบตั้งคำถามและขอย้ำว่ารัฐบาลและคสช.
อืม
ก็เดินหน้าตามรถแมพประเด็นต่างๆเขาติดตามอยู่ว่าเราเดินตามรถแมพหรือไม่ถ้ามัวมาเตะแข้งเตะขากันแบบนี้รถแมพก็ไม่เดินซ้ำร้ายพวกตนที่ทำงานขนาดนี้คงแย่แน่นอน
อืม ประเด็นก็คือชัดเจนรัฐไทยคิดว่ารัฐบาลไทยคิดว่าข้อมูลต่างๆที่หลากหลายประเทศหยิบยกขึ้นมาในที่ประชุม UPR นั้น
ร้อยสองประเทศ
เกิดมาจากนักข่าวไทยเหรอฮะ เกิดมาจากนักข่าวไทยถามและข้อมูลนี้ก็หลุดไปที่สื่อต่างประเทศและสื่อต่างประเทศก็เอามาถามในเวที
อืม
UPR มันง่ายๆแค่นั้นเองเหรอฮะ
คือเป็นทฤษฎีของเขาเขาอธิบายอย่างนี้
อืม
นะ
แล้วก็เรื่องหนึ่งซึ่งพูดง่ายๆว่าฝ่ายกองเชียร์ของคสช.พยายามอธิบายในช่วงนี้ก็คือว่ามีมีคำอธิบายสองข้อ
ครับ
คือหนึ่งก็คือมันมีลักษณะเฉพาะของสังคมไทยซึ่งประเทศอื่นไม่เข้าใจ
อ่า
ครับ
ครับกับสองก็คืออธิบายว่า
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันมีความจำเป็นอย่าง
อืม
อืม
ยิ่งยวดเพื่อที่จะทำให้เกิดสถานการณ์ที่สงบเพราะก่อนที่คสช.เข้ามานั้นบ้านเมืองวุ่นวายมาก
อืม
ครับ
อืม
ดังนั้นการการจำเป็นการทำเป็นเรื่องจำเป็นเพื่อให้เกิดความสงบสุข
ครับ
นะ
อืม
อืม
ครับแล้วก็ย้อนกลับไปที่ตรรกะที่แล้วก็คือว่าซึ่งต่างประเทศไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ครับ
อ่า
อืม
แล้ว
นะครับ
อ่าซึ่งก็ตรงกับ
ก็มีคำอธิบายที่เอ่อ forward กันทั่วๆ ก็คือว่า
ครับ
เอ่ออะไรนะ ภายใต้การละเมิดสิทธิ์ของคสชไม่มีคนตาย แต่ภายใต้ แบบประชาธิปไตยมันมีคนตาย
อืม
อ่าโอ้อันนี้ยังไม่เคยได้ยินเหมือนกันอ่านะครับ
อ่ามีฮะแต่หลังๆเนี่ยอันนี้มีการพูดกันถึงในวิทยุซะด้วยซ้ำนะผมเคย
ครับ
ครับผม
ได้ยินสื่อบางสื่อเนี่ย
ครับ
หยิบยกขึ้นมานะฮะในขณะที่อ่าที่ทำเนียบรัฐบาลเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
อ่าทูตสวีเดนเนี่ยขอพบพลเอกอ่า
ประจินจันตอง
พลอากาศเอกนะครับประจินจั่นตองนะครับซึ่งอ่ามีการกล่าวหา
เดี๋ยว เราโดนตบหน้าจากท่านทูตสวีเดนด้วยเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์วิโรจน์
ฮะใช่ฮะนะครับก็บอกว่าอ่าขอเข้าพบนะครับโดยบอกว่ายังไม่ยอมรับว่ายังไม่เข้าใจสถานการณ์มนุษยชนในไทยมากนักแต่พร้อมจะติดตามและทำความเข้าใจมากขึ้นนะโดย พลอากาศเอกประจิน
เลยพร้อมจะส่งคนมาสังเกตการณ์ไหม
นะฮะ
ฮะเจอมุกแบบนี้ฮะ
นะส่วนการใช้อำนาจหรือการควบคุมการเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันนะครับก็ต้องมองให้ครอบคลุมนะฮะ
ครับ
ท่านก็บอกว่าอยากให้ทุกคนรับฟังข้อมูลรอบด้านก่อนตัดสินใจ
บอกอีกแล้วฮะเหมือนพลเอกประวิตรเชื่อว่าสื่อมวลชนเป็นตัวแปรสำคัญในการคลี่คลายสถานการณ์
นะฮะ อืม
สื่อนี่ผิดตลอดเลยนะทั้งบวกและลบตอนนี้ในมุมของคสชเนี่ย
อืม
ก็อาจจะต้องยอมยอมรับว่าสื่อก็มีหน้าที่ถูกด่าอย่างนี้แหละ
นะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ท่านทูตสวีเดนท่านได้กลับไปแน่นอนในวันนี้ฮะคือคำสั่งซื้อเครื่องบินรบฝูงใหม่หรือกริปเพนนะเพราะว่ากองทัพอากาศเนี่ยตั้งเป้าจะซื้อสิบหกลำ
โอ้
ตอนนี้ซื้อมาแล้วสิบสองลำวันนี้ที่หารือก็ท่านทูตโอเคฮะไม่เข้าใจสิทธิมนุษยชนแต่ท่านได้ออเดอร์เครื่องบินกริปเพนอีกสี่ลำ
ว่า
ไปแล้ว
ทันที
คุณต้องมองตรงข้ามกันสิ
เอาเหรอฮะ
คือขนาด ขนาดเขาขายของให้คุณเนี่ยเขายังด่าคุณเลย
เหรอฮะ
โอ้โห
นี่ผมมองโลกในแง่ดีไงฮะว่า
คือแบบ คุณกำลังจะซื้อของจากเขาอ่ะเขายังไม่แคร์คุณเลยอ่ะ
อ่า
ครับ
เขายังพูดแบบนี้กับคุณอ่ะโอ้โ
ฮะ
คืออย่างน้อยมันก็แสดงให้เห็นว่าเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือหนึ่งในการ
ห
อืม
ต่อรองอยู่
อืม
จะต่อรองมากต่อรองน้อยอะไรอย่างไรเนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือในการต่อรองระหว่างประเทศอยู่แล้วเ
อ่า อ่าอันนี้
อ่า
พราะฉะนั้นในแง่นึงคือว่าอำนาจอธิปไตยของเราเนี่ยสูญเสียไปบางอย่างถ้าเกิดคุณไม่เคารพสิทธิมนุษยชนเ
เห็นชัดเลย
อืม
อืมครับ
พราะแปลว่าคุณเสียอำนาจต่อรอง
อืม
อืม
อันนี้คือประเด็นเรื่องความมั่นคงเลย
ครับผม